สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมสารไทยนะครับผมเวอร์ชั่นของไทยเลยก็ขึ้นชื่อว่าสารไทยก็ต้องเป็นเกมของคนไทยแหละเนาะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าอ่าผมชื่ออะไรนะตัวละครนี่ไง อาชีพคนตัดไม้อ๋อโอเคไปใครจำกันได้ครับเกมนี้สนุกมากเลยครับผมตอนผมเอ่ออยู่ประมาณป สี่ ป ห้านะครับผมชอบเล่นมากเลยโอเคครับผมชื่อเอ่อผมชื่ออะไรนะนี่ไงมันจะมีภาคหนึ่งกับภาคสองนะครับผมขอเล่นภาคหนึ่งเพราะว่าผมชอบเล่นมากเลยเกมเนี้ยอยากลองแคสมานานแล้วอ่าโอเคครับไปนอนก่อน ตีห้านะครับผมอ๋อมีลุงทิศมีนายจ้างเดี๋ยวไปอ๋อต้องไปตัดไม้ในป่าโอเคครับผมก็พอจำได้นะครับผมเพราะว่าเคยเล่นตอนป สี่ ป ห้ามาอ๋อมีใส่บาตรด้วยโอเคครับผมเก็บเห็ดก่อนเก็บเห็ดก่อนอันนี้คอกสัตว์เหรอครับโอ้โหเป็นคนจนๆนะครับผมชีวิตเริ่มต้นอ่าเดี๋ยวเราไปทำภารกิจทำ quest กันเลยดีกว่ารับขวานไปซ่อมนะครับผมโอเคปะเล่นเหมือนชำนาญเนาะอ๋อก็พอจำได้เลยครับโอเคครับเรามาอยู่ที่ตลาดแล้วโอ้คนผู้คนก็ยังเป็นตัวการ์ตูนเหมือนเดิมนะครับผมเออเอาไปให้ช่างหรือเปล่ายังไงนำเครื่องมือมาซ่อมขวานหนึ่งอันโอเคได้รับเงินตอบแทนศูนย์บาทเย้สุดยอดไปเลยได้ตั้งศูนย์บาทนะเออเออผมซ่อมเรียบร้อยเลี้ยงไก่เหรอผมไม่มีตังค์ผมต้องทำไงอะตีต้นมะพร้าวก็เออได้ลูกมะพร้าวด้วยชีวิตเริ่มต้นนะครับผมอยากไปตลาดอีกละเก็บเห็ดเก็บเห็ดผมว่าผมควรจะเก็บเห็ดโอ้ยอะไรอ่ะเออได้รับมาเฟืองเฮ้ยมะพร้าวมะพร้าวโอเคอ่าคนขายผลไม้เออซื้อขายอ่าผมมีมะเฟืองอยู่สองขายขายเลยมะพร้าวอยู่เจ็ดขาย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 เออมีเห็ดด้วยขอกินเห็ดหน่อยขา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 ยทิ้งให้หมดเฮ้ยเดี๋ยวผมผมผมซื้อซื้อเอ่อซื้ออะไรดีอ๋อผมมีขวานแล้วนี่ไง แล้วผมมาซื้อถังน้ำดีกว่า ไว้กินน้ำไว้กินน้ำ เออไว้กินน้ำแล้วก็เออซื้ออืม เออตังค์ไม่พอวะ <laughs> โอเคครับสวมสวมใส่ แล้วก็เอาถังน้ำมาตรงนี้ เอ๊ะผมได้อะไรเนี่ย ไม้ไผ่เหรอ มาทำอะไร โอเคครับผมมีขวานแล้วอืมก็เดี๋ยวผมไปทำ quest ของ นายจ้างเลยดีกว่าไปตัดไม้เนาะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองแล้วครับผมนี่ไง แผ่นไม้ โอเคเราได้แผ่นไม้แล้ว ได้เห็ดด้วย ทุบโอ่งแม่งเลยได้หิน นี่เป็นไงล่ะ อ่าบ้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 า เอ่อคนวัด นี่ไงบ่อน้ำเดี๋ยวเรา ตักน้ำก่อน ตักน้ำไว้กินนะครับผมไม่ใช่ อ๋อมันสามารถหลับได้หลับได้โอเคน้ำเต็มแล้วแล้วก็เปลี่ยน เอ่อมี quest อะไรทำบ้างหาพัสดุมาทำหมวกเหรอ อ๋อ คนอ๋อนี่ไงที่เขาขายเป็ดขายไก่กันเออผมไม่มีตังค์ซื้ออะครับป้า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  มีหมาก็ดีนะครับช่วยได้หลายอย่าง เอ๊ะมันต้นทุเรียนเหรอวะ เก็บเห็ดก่อนเก็บเห็ดก่อน โอเคเนี่ยตรงนี้คือที่ไว้สำหรับทำสวนนะครับผมของเรานะครับผม เก็บไม่ได้วะ <laughs> อ้าคุณยาย ไม่เนี่ยผมได้ทุเรียนละ ไม่เราสามารถเก็บของทุกอย่างเลยได้ไปขายหมดเลย เดี๋ยวผมเก็บไม้ก่อน หลวงพ่อเอ่อหลวงพ่อพูดคุยกับหลวงพ่อ อ๋อเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมศีลถือศีลอะไรอย่างงี้ เฮ้ยนักมวย อ๋อผมทุบโอ่งบอกว่าต้องได้ อ่ะทำไมผมเดินเงี้ย นี่ผมมาตัดไม้ก่อนเลย นายพรานเออนายพราน ถามเรื่องป่าก่อนป่าแห่งนี้มีหลุมศพจำนวนมากหลุมเหล่านี้ฝังพลังงานด้านมืดเอาไว้ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นมอบกล่องผ้าให้อ๋อกล่องผ้าคือคือต้องไปเอากับใครอะ รู้จักกับผลไม้ป่าโอเค เดี๋ยวผมตัดไม้ก่อนนะ เฮ้ยผมว่ามานาผมหมดว่ะ <laughs> มานาหมด ผมควรกลับบ้านไปนอนหรือเปล่า ไม่ผมผมนอนดีกว่า ให้เดี๋ยวผมนอนดีกว่า ผมหลับตรงนี้ละ เออ ผมได้อะไรบ้าง ได้เศษหอย ได้ไม้สามละ เออ นี่คือยางไม้เหรอ เอาไว้ทำอะไร ตอนนี้เครื่องมือ นี่ยังไงอาหาร กินเห็ดได้มั้ย อ๋อ มันกินเห็ดได้ มะพร้าว อ๋อ มะพร้าวกินได้ โอเค อ๋อ สิ่งที่เราหาได้ง่ายคือเห็ดกับมะพร้าว หุยหุย อะไรอ่ะ อ๋อ มีเสื้อผ้าด้วย สวม สวม สวมใส่เสื้อผ้า เฮ้ย นี่เราได้เมล็ดพันธุ์ไปด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ตัดต้นไม้ต่อ
Two thousand years later.
เออ กดยาก สิบสี่แล้ว ป้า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  โอ้ เช้าพอดี กลับบ้าน กลับบ้าน เออ คนขายหมวกครับ มีอะไรมาขายบ้าง อ๋อ นี่ไง ซื้อขายหมวก โอ้ย มีโม่งดำด้วย ถ้ามีอะไรเนี่ย หมวกฟางเหรอ ไม่มีตังค์ <laughs> ก็ผมไม่มีตังค์ ไปไปไป กลับบ้าน กลับบ้านเราดีกว่า โอ้ เจอพ่อมดด้วย พ่อมดมีอะไรเนี่ย อ๋อ ขายปืน ขายแว่นตาด้วย อ๋อ ขายหมวกด้วย ราคาสองร้อยดาว หมวกนักรบหรอ ความอึดห้า แว่นตา เฮ้ย ถุงมือ ผมซื้อถุงมือดีกว่า เฮ้ย ผมเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ มันใช้เป็นดาว เดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับลุงทิศ เอ่อ มีอะไรให้ผมทำบ้างอะลุงทิศ เลี้ยงไก่ อ๋อ ภารกิจเลี้ยงไก่ อ๋อ ลุง ลุงทิศนี่คือคนสวนของเรานะครับผม อ๋อ ค่ำละค่ำละ ไปนอนดีกว่า เอ่อ อันนี้คืออะไร อ๋อ ผสมของ อ๋อ นี่ไง เอามาผสมได้ นี่ไง เอ่อ เรามีเห็ด ไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้เลย ไม่ได้อะไรเลย คือไม่มีอะไรเลย โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้าน พระ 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 โอ้โห ไม่มีอะไรเลย บิณฑบาตเลย โอเค เราได้ยี่สิบสองบาท <laughs> ไม่คุ้มเลย ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เออ เดี๋ยวนะ ผมจะเดินไปไหนเนี่ย ไม่ดิผมผมต้องมาซื้ออุปกรณ์อันนี้ก่อนเดี๋ยวคนขายอาหาร เอ่อเก็บเห็ด โอเค เอามันให้อ๋อมันต้องเก็บได้ยี่สิบเหรอ เก็บผลไม้ป่าโอเค ก็ทำขนมยังไม่ได้ทำเลยอ่ะไม่มีของ อ๋อหาปลาอ๋อผมต้องซื้อเบ็ดที่ไหนเนี่ย อ้าวผมขายทุเรียนก่อนแล้วกันขาย ขายได้ยี่สิบบาทนะขาย ขายมะพร้าวด้วย ขายขายขายไม่ผมจะเอาเงินไป เอาเงินไปเอ่อซื้อนี่ไงซื้อของ ชาบนเขามีดปังตอซื้อจอบเลย ก็ซื้อเคียวด้วย ฮะ ตังค์หมดแล้วเหรอ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราอืมคนขายไหนมีมี อ๋อนี่ไงมีเนื้อปลา มีพริก มีมะกรูด อ๋อ ผมก็สามารถเอาส่วนนี้ไปอันนั้นได้ ไปไปผสมยาได้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้าดีกว่านะครับผม เดี๋ยว part หน้าเนี่ย part ที่ อี พี ที่สอง part ที่สองเนี่ยผมจะมาทำสวนนะครับผม แล้วก็หาทำ quest เอ่อบางทีก็อาจจะไปขุดป่าช้าด้วยนะครับผม โอเคครับ แล้วเจอกัน part หน้านะครับผม สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ
Bored in the house and I'm in the house, boy. Boy. Bored in the house and I'm in the house, boy. Boy. Bored in the motherfucker in the house, boy. Bored, bored in the motherfucker in the fucking in the Bored in the house and I'm in the house, boy. Boy. Bored in the house and I'm in the house, boy. Boy. Bored in the motherfucker in the house, bored and I'm bored in the motherfucker in the house, boy. Bored in the house, bored in the house.